หนึ่งวิธีที่ผมท้าให้คุณลองรับรองว่าลูกค้าจะวิ่งเข้าหาคุณ ผมไม่ใช่แค่บอกนะ แต่ผมท้าให้คุณลองเลยนะครับ นั่นก็คือคนขายมีอยู่สองประเภท ประเภทแรกคือประเภทล่าลูกค้าพวกนี้จะเป็นนักล่าจะเป็นนักล่าเหมือนเป็นสัตว์ป่าชนิดนึงที่จะไปล่า กับประเภทที่สองประเภทดึงดูดลูกค้าคือลูกค้าอยากเข้ามาหาเขาเองครับคุณอยากเป็นประเภทไหนอะแบบเหนื่อยน้อยหรือเหนื่อยมากถ้าคุณอยากประเภทดึงดูดคืออยู่เฉยๆลูกค้าเข้ามาหาคุณเองคุณอาจจะรู้จักคนในวงการคุณหรือเพื่อนคุณแค่เปิดร้านอะไรทำไมรู้สึกว่ามันขายดีซะเหลือเกินรู้สึกลูกค้าอยากจะซื้อมันเยอะซะเหลือเกินเขาใช้วิธีนี้แล้วผมจะบอกคุณนะเคล็ดลับคือมีความสุขครับมันอาจจะดูแปลกๆนะมันจะดูว่ามันมันไม่มีเคล็ดลับการตลาดแล้วบอกว่านี่แหละคือสุดยอดเคล็ดลับของการตลาดเลยคุณไม่ต้องไปจัดฮวงจุ้ยไหนเพราะฮวงจุ้ยดีที่สุดไม่ใช่ฮวงจุ้ยของโต๊ะไม่ใช่ว่าต้องเอาไฟมาติดตรงนั้นตรงนี้แต่ฮวงจุ้ยดีที่สุดคืออารมณ์ของคนขายถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคุณเป็นคนขายคุณเป็นเจ้าของกิจการและคุณมีความสุขผมท้าให้คุณลองหนึ่งหรือสามเดือนเลยลูกค้าจะเข้ามาหาคุณมหาศาล
Oh my God! Wow!
ไม่ว่าวันนี้จะขายดีไม่ดีนะให้คุณ setting อารมณ์ตัวเองให้มีความสุขวันนี้เริ่มต้นลูกค้าจะเข้ามาน้อย setting ตัวเองขายได้หนึ่งลายขายก๋วยเตี๋ยวได้หนึ่งชามขายน้ำได้หนึ่งแก้วหรือขายไม่ได้สักแก้วแต่คุณมีความสุขกับวันนี้ได้ไหมผมมีลูกศิษย์ผมคนหนึ่งตั้งเป้าว่าเดือนหนึ่งต้องมีลูกค้าใหญ่ๆเข้ามาสิบรายปรากฏว่าปีที่แล้วได้สี่รายปีนี้ได้หกรายเขาบอกทำไมยังไม่ถึงแล้วเขาก็โฟกัสนะมันไม่มีทางถึงหรอกครับเพราะคุณโฟกัสสิ่งที่ขาดผมบอกโฟกัสในปีที่แล้วสี่ปีที่หกเพิ่มมาสองนะดีกว่าเดิมขนาดไหนเพิ่มลูกค้ารายใหญ่มาตั้งสองรายโฟกัสจากสิ่งที่เขามีโฟกัสสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นโฟกัสสิ่งที่เป็นบวกแล้วพออารมณ์มีความสุขมันจะดึงดูดลูกค้ามาเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นตอนนี้จากหกเป็นเจ็ดละต่อไปถ้าเกิดโฟกัสบวกบวกมันจะจากเจ็ดเป็นแปดครับคุณเคยเห็นภาพนี้ไหมสมัยก่อนนะถ้าย้อนกลับไปนี่ตามร้านก๋วยเตี๋ยวน่าจะมีนะครับบ้านนี้ดีอยู่แล้วรวยอะรูปหลวงพ่อคูณหรือว่าร้านนี้ดีค้าขายร่ำรวยอะเขาต้องการให้คุณ affirmation หรือต้องการให้คุณพูดเพื่อปรับอารมณ์ปรับ mood ให้คุณไอ้บ้านนี้ดีอยู่แล้วรวยนะเออร้านนี้ดีค้าขายร่ำรวยนะเพื่อให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยอยู่แล้วมีความสุขคุณจะได้ยิ้มพอคุณยิ้มแล้วมีความสุขลูกค้าดีๆก็จะเข้ามาครับลูกค้าดีไม่ใช่เริ่มต้นจากการไปล่าแต่เริ่มต้นจากการเปลี่ยนภายในเมื่อโลกภายในของคุณเปลี่ยนภายนอกก็จะเปลี่ยนตามผมท้าให้คุณเอาเทคนิคไปลองใช้ดูครับถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้คุณติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวัน เจ็ดโมงครึ่งจะมีคลิปความรู้แบบนี้ครับส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดติดตามที่ แอส ไอ Bank Supakit ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่จะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ